เก๋งอีโคคาร์สีสุดจ๊าบนะคะ ใครที่เบื่อกับสีพื้นๆสีเดิมๆนะ วันนี้เนเน่มีสีเข้ามาใหม่นะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นค่ะ นักเรียนนักศึกษาอายุ 19 ปีนะ สามารถออกรถได้นะคะ และได้ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 1.99 เลยค่ะ จองวันนี้แค่ 199 บาทเท่านั้น เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในค่ะว่าคันนี้น่าจับน่าจองยังไงบ้าง นอกจากสีข้างนอกที่มันสวยนะคะ มาเลยจ้ะ เปิดประตูเข้ามา โอ้โห สตาร์ทเครื่องไว้แอร์เย็นฉ่ำทุกคน คันนี้นะคะ เกียร์ออโต้ขับง่ายขับสบาย เมื่อกี้ลืมเปิดรถล็อกให้ตากล้องนะจ๊ะ ลืมไปว่าตัวนี้นะคะเขามีระบบ central lock ทุกคน เราเข้ามาได้แค่คนเดียวนะคะ เราต้องเปิดให้พี่ๆตากล้องเราด้วยนะจ๊ะ เบาะนะคันนี้นะ ถึงจะเป็นเบาะผ้าแบบนี้ แต่ทำริ้วรอยออกมาเหมือนเบาะหนังเลยให้ดูค่ะ สวยมาก ดูดิทำลายทำริ้วได้สวยมากนะคะ และภายในนะกว้างมากๆ ถึงจะเป็นเด็กอ้วนแบบเนเน่ก็สามารถนั่งได้และมีพื้นที่เหลือเฟือเลยค่ะ คันนี้นะ สะดวกสบายตรงที่ว่าเกียร์ออโต้ไม่พอไม่พอคันนี้ไม่พอจริงเพราะว่าเขามาคู่กับนี่เลยค่ะ พวงมาลัยที่เป็นทั้ง power และ multi function นะ สามารถแบบว่าเปลี่ยนเพลง เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ หรือว่าปิดเสียงก็ได้นะ และคันนี้นะคะ เลขไมล์น้อยด้วย เลขไมล์แค่ 34,428 กิโลเมตรค่ะ 34,428 กิโลเมตร ส่วนน้ำมันที่มันใกล้ตกเกณฑ์นั้น อย่าเพิ่งไปซีเรียส เพราะว่ารถเพิ่งซื้อเข้านะจ๊ะ ใจเย็นๆปะเดี๋ยวเราไปดูรอบคันนะคะ แล้วก็ห้องเครื่องกันจ้ะว่าคันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้าง แน่นๆเลย แน่นๆเลย แต่สีนี้ถูกใจมากเลยนะ สีน้ำเงินกริบๆสวยๆนะคะ และรุ่นใหม่ ตาไฟโคตรน่ารักทุกคน แต่ก่อนนี้ตาไฟจะแบบบ้องแบ๊วหน่อยๆ ออกกลมๆ ไม่ค่อยเฉี่ยวเท่าไหร่ แต่ตอนนี้เหมือนกรีดอายไลเนอร์ไหมเหมือนยกหางตา วิงขึ้นนิดนึงนะคะ และคันนี้จะได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะจ๊ะ จากซูซูกิเลย ส่วนยางนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นเนาะ เพราะว่าเพิ่งเข้ามานะคะ คันนี้กระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ คิ้วมีมาให้แล้วเรียบร้อย เมื่อกี้ลืมพาดูตรงนี้ทุกคน อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องดู ใครดูรถไม่เป็นต้องฟังทางนี้นะ เด็กน้อยท่านไหนอยากได้รถเป็นของตัวเอง ไม่อยากแบบพึ่งพ่อแม่ไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่เสียเวลามาดูรถกับเรา อยากดูเองเป็นนะคะ นี่เลย รอยอาร์ครอยมาร์กตรงนี้นะคะ เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องดูนะจ๊ะ ริ้วรอยต้องยังอยู่ครบอยู่สวยๆแบบนี้นะคะ เป็นการรับประกันให้ว่าคันนี้นะคะ ไม่มีการชนหนักน้ำท่วมไฟช็อตไฟไหม้มานั่นเองนะคะ อ้าว ตกใจ ที่จับที่เปิดหายไปไหน อยู่นี่นะคะ อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ อ่ะ เปิดให้ดูด้านหลังนิดนึง ว่าด้านหลังเขาก็สวยๆนะคะ เบาะไม่ได้เป็นแบบว่าเฮิร์นๆแบบนี้นะ แต่อันนี้พี่ๆ QC เราทำการเตรียมแบบที่จะถอดออกไปซักไปทำสปาให้ทุกคนนะคะ ให้มันแบบสวยๆกริบๆ ลูกค้าได้รับรถไปในสภาพที่สวยสดงดงามเนียบนิ่งพร้อมใช้งานนั่นเองนะจ๊ะ คันนี้นะคะ เสารับสัญญาณแบบครีบฉลามนะ ประตูด้านหลังนะคะ ที่เปิดอยู่ตรงนี้ นี่ เสียงเปิดแบบครึบ นี่นะคะ ด้านหลังนะ อันนี้พี่ๆ QC เราทำการรื้อไว้นะคะ เพราะเช็ครถนั่นเองนะ คันนี้ลูกค้าจ๋าเอาออกไปรับประกันเลยไม่มีชนหนักน้ำท่วมไฟช็อตไฟไหม้เพราะว่าพวกรอยอาร์คตามขอบประตูพวกนี้นะคะ ยังมีครบหมดนะ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้สำหรับสาวๆท่านไหนที่ถอยหลังไม่เก่งนะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันค่ะ วันนี้พาดูแบบรอบคันเลยนะ ให้เห็นถึงแบบว่าความสวยของเขานะคะ ว่ารถเข้ามาเนี่ยกริบจริง ๆ นะ ไม่มีแบบว่าชนมาบุบมาเบี้ยวมาไม่มีนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะ นี่ เปิดให้ดูแบบนี้เลยนะคะ ให้เห็นกันแบบกว้างๆ เพราะถ้าค้ำเนาะมันจะเปิดได้ประมาณนี้ถ้าค้ำไว้นะคะ แต่อันนี้ให้ดูแบบนี้เลยนะคะ ห้องเครื่องแห้งสนิทไม่มีไหลไม่มีเยิ้มนะคะ ทุกคนค่ะหน้าเดิมไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะ รอย mark รอยชอล์กนะคะ ที่ mark เป็นจุดๆตามห้องเครื่องนะคะ ยังอยู่ครบหมดเลยนะนี่ เน่ๆให้ดูกันแบบใกล้ๆนะคะ และคันนี้ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าของเหลวภายในเครื่องนะคะ รวมถึงตัวกรองอากาศเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะจ๊ะ เฮ้ยมันสวยทุกคนคันนี้ ไม่ควรพลาดจริงๆ ไม่ควรพลาดเพราะอะไรรู้ไหมโปรโมชั่นนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 1.99 นะคะ ตลอดอายุสัญญาเลยนะ ไม่ใช่ให้แค่ปี 2 ปีนะ แต่ให้จนผ่อนคันนี้หมดจนชื่อเล่มเป็นของเรานะคะ ใครที่อยากได้ให้รีบเข้ามา เพราะว่าดอกเบี้ยสตาร์ทเริ่มต้นเนี่ย ถ้าเป็นมือ 2 ทั่วไป 4 บาทนะ วันนี้เนเน่ให้แค่ 1.99 ตลอดอายุสัญญาเลยค่ะ รีบโทรเข้ามา ช่องทางการติดต่อขึ้นให้แล้วที่ด้านล่างนะคะ วันนี้เนเน่ขอตัวลาไปก่อนกับ Suzuki Swift รถปี 2020 ส่วนราคานั้น คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างเลย เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามานะคะราคายังไม่ออกนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า